สุดยอด ตอนนี้ที่ขับอยู่ในสนามก็คือเป็น Zontes สามหกแปด เค กับ Zontes สามหกแปด จี นะคะทุกคนตัว สามหกแปด เค เนี่ยเป็นตัวที่ออกใหม่ทุกคนสวยมาก แล้วข้างบนเราจะเป็นเครื่องบิน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
สนามอะไรนะ อ่า มอโตสปอร์ตปาร์คสุวรรณภูมิ
เออคุณมาทำอะไรคะ
มาดู วันนี้มาดูอย่างเดียวเลย มาดูเขาเขาซ้อมขับขี่ปลอดภัยอย่างที่เห็นในสนาม ก็ก็มาดูบรรยากาศก่อนเพราะว่าหนึ่งคือเราลงทะเบียนไม่ทัน
ใช่ใช่สวัสดีค่ะ แล้วก็มาดูรถใหม่ด้วยนะคะ ทุกคนที่มันเป็นเอ่อ Zontes สามหกแปด เค ใช่ไหมเออนั่นแหละ
ใช่
ที่เราไปไปไปเช็คระยะรถนะอันนั้นเห็นแค่แบบว่ารถแค่จอดอยู่เขายังไม่ได้ขับเคลื่อนบนถนน
ใช่
เราก็เลยมาดูวันนี้มาดูเอ่อพี่ๆเขาขับกันว่า
มาดูเขาขับแล้วมาดูว่า balance เป็นยังไง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เป้าหมายวันนี้ก็คือมาส่องรถคนอื่นว่าเขาแต่งอะไรไปกันบ้าง
เออใช่ใช่ที่จอดอยู่ตรงที่ด้านหลังโบนะคะ ทุกคนจะเป็นรถของพี่ๆหลายคนเนาะที่ที่มาร่วมงานเหมือนกัน เราก็จะมาดูว่าเออแต่ละคันแต่งอะไรยังไงเดี๋ยวมาแอบส่องรถคนอื่นเขาดีกว่า
ค่ำๆน่าจะมาเยอะกว่านี้
เนาะเออ นั่นแหละ เพราะว่าวันนี้ก็จะเป็นเออเขาจะมี meeting ช่วงเย็นใช่ไหมเออเราเราลงทะเบียนขับรถไม่ทันเนาะเราก็มาร่วม
มาส่อง
meeting
ใช่
แทนตอนเย็นไปเดี๋ยวไปส่องรถคนอื่นกัน
ขออนุญาตเจ้าของรถนะครับ
ขออนุญาตด้วยนะคะพี่สวยมากเลยแต่ละคันน่ะ นี่เรามาเริ่มจากรถเราก่อนแล้วกันอันดับแรกรถเรา รถเราต้องอยู่ในเฟรมนะคะล้างมาแล้วเรียบร้อย ล้างมาแล้วเรียบร้อย นี่คันนี้ อ้อมเสา ตรงนี้คืออะไรนะ
ยกที่พิง ยกพิงหลังขึ้นมา
อันนี้ก็คือแต่งออกหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีปี๊บน่ารักน่ารักแบบนี้ทุกคน
น่ารัก
สวยมาก
แต่ละคนก็แต่งกันสุดเหมือนกัน
เออ โบเพิ่งมาสังเกตนะคะทุกคนรถแต่ละคันอะก็คือว่ามันเป็นสีแบบเหมือนของเราอะมันเป็นสีขิงใช่ไหมแต่ว่ามันก็เป็นแบบ ขิงกับดำอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าเวลาที่เขาแต่งแต่ละคันอะทุกคนเขาจะมาเหลือบสี เอาสีปนเขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนบางคันอะก็จะเป็นแบบว่าสีขิง
ของแต่ง
น้ำเงินอะไรประมาณเนี้ยขิงแดงอะไรประมาณเนี้ยนะคะทุกคนเออแต่โบเห็นสีหนึ่งนะเป็นสีดำเป็นรถสีดำแล้วก็มาเหลือบขอบสีแดงอ่ะอันนั้นสวยมาก ด้านหลังก็จะเป็นแบบว่าตอนนี้เขากำลังอ่าจะจะ test drive นะคะทุกคนรอคิวขับรถกันอยู่ ทั้งทั้งสองรุ่นเลย ใครที่มีรถมาก็ขับสามหกแปด จี ลงได้ อืมแต่ใครที่อยากลอง สามหกแปด เค ก็ลงสามารถลงทะเบียนได้แต่ว่าพี่วอมลงไม่ทัน นี่ทุกคนสีขาวสวยมากบอกเลย ปกติอะปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบรถสีขาว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ว่าอยู่คุ้นๆมองอยู่คุ้นๆ
<laughs>
เออทุกคนมันเป็นรถสีขาวที่สวยจริงที่เราไปดูอยู่ไอเนี่ยมันมันไม่มีชิวใช่ไหมตอนที่เราไปเช็คระยะ
มันสีเทาใช่
พอมาใส่ชิวเรารู้สึกว่าแบบว่า ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเยอะเลย
เออใหญ่ขึ้นอยู่นะ ลองคอมได้ไหม
ได้ ลองดู เป็นไง เป็นไง
ไม่ถือว่าหนักมาก แต่ว่าของโบสำหรับโบอ่ะ มันก็ยังแบบได้ไอ้นี่อยู่
อะไรเนี่ย
ขาไปแค่เนี้ย
<laughs> ต้องเอียงข้างใดข้างหนึ่งอ่ะ
แต่ว่าแต่พูดแต่แต่ให้โบพูดถึงนะอ่ะของพี่บอมอาจจะมันหนักหนัก
สูงกว่า
เออมันสูงกว่ามันอาจจะหนักหนัก พวกของแต่งด้วยมั้งไม่แน่ใจ
ไม่แต่ว่าโดยไอในในข้อมูลรถอะน้ำหนักรถเท่ากันนะ
จริงเหรอ
เออน้ำหนักรถเท่ากันเลย
เออแต่แต่แต่อันเนี้ยโบสามารถยกขึ้นได้เว้ยทุกคน
ด้วยด้วยความสูงไม่สูงด้วยละมั้งมันเลยบัตรไอ้ได้
ดีทุกคนคันนี้สีเทาคันนี้แหละที่พี่จอดเอาลงไปขับที่โบถ่าย เอาลงไปบดเมื่อกี้คือคันนี้เลย
แล้วก็น่าจะทำมา นี่ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนท่อแล้ว
อ่า
เปลี่ยนท่อแล้ว เปลี่ยนโช้คหลังแล้ว
ใช่ โชคตัวนี้ใช่ไหมที่พี่วอมอยากได้อ่ะ
ใช่ Profender
อ๋อ สวยนะ
Profender
นี่นะคะทุกคนจะเป็นรถของร้าน Heavy Camel ที่เราไปติดจอมา ตัวนี้ก็คือพี่เขาเปลี่ยนชิวหน้าละสวยนะ
ชิวชิวหน้า เนี่ยมันมาเนี่ย ลมมันก็จะปาด
เออ มันเหมือนมันสูงขึ้นปะ
ลมม้วน ยาวขึ้น
ยาวขึ้นเออ
ใช่ยาวขึ้น
ใครที่ดูชิวไว้อยากเปลี่ยนตัวเนี้ยสวยทุกคนโบถูกจริตมาก
ก็โอเค
แนะนำ ถ้าคุณไม่ชอบสีรถเดิมๆ โบแนะนำสองคันนี้ทุกคน เลือกสีไหนจ๊ะ ใครชอบสีเขียวก็เชิญด้านนี้ ส่วนใครชอบสีแบบว่าสีฟ้าหน่อยน่ารักน่ารักเป็นรถแบบผู้ยงผู้หญิงหน่อยก็จะสีฟ้าเทาใช่ไหม
ปลาเทา
สวยทุกคน ถ้าเราไม่ชอบสีเดิมเนี่ย wrap ได้เลย อันนี้เขาเรียกว่า wrap ใช่ปะ
ใช่แล้ว
เออ เด่นจริง สวยมาก แต่โบอ่ะสองสองสีเนี่ยถ้าถ้าถามโบนะ ถ้าจะเปลี่ยนสีรถเลยอ่ะ โบจะเปลี่ยนออกไปแบบแนวไหน โบชอบแนวนี้ทุกคน
นี่ เอาไปขาดขาดไปเลย
โอ้มันสวยมาก
อย่าให้ได้จำรถเดิมไปเลย
ใช่ ตอนขับมาตอนพี่เขาขับเข้ามาตอนแรกอะไม่ใช่พี่เขาขับเข้ามาสิตอนเราขับมาตอนแรกอะแล้วเห็นรถพี่เขาอะรถอะไรวะจะถามพี่วอมเลยเลยเฮ้ยรถอะไรวะคือเปลี่ยนหมดเลยทุกคนคือ
เราขับ
wrap สีใหม่ใช่ไหมแล้วก็สติกเกอร์เอ่อตรงตรงคำว่า zontes สามหกแปด
ตอนเต
G อ่ะเขาก็ทำตัวหนังสือใหม่
รื้อหมดหมด
ใช่มาดู
รื้อรื้อหมดมาอ่านไม่ได้นะอ่านไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอกอันเนี้ย
อืม ชอบมาก
สีสีเด็ดมาก
เออต้องมาดูทุกคนใครที่ชอบรถอ่ะ
มาใส่
ต้องมางานแบบนี้ดูสักครั้งหนึ่งแล้วเราจะได้เห็นว่า
มาเสพบรรยากาศ
สิ่งที่เออมาเสพบรรยากาศก็จริงแต่ว่า แล้วก็สิ่งที่เออเราคิดว่าเราได้ใช้ในการแต่งรถของเราไปแล้วอ่ะ มันยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่ได้ใส่ เออ
ยังมีอีกเยอะ
มันจะมีอีกหลายสิ่ง คือตอนนี้ผุดขึ้นมาในหัวปุ๊บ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 หลายสิ่งมาก จากที่เคยแบบว่าหยุดพี่วอมอย่าทำอืมตอนนี้ดิฉันคิดเองค่ะ
อืม
ตอนนี้คือหาแบบว่า หาของมาใส่รถเวอร์ ก็มาดูรถแบบว่าหลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเฮ้ยรถเราขาดอะไรไปวะ และตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในช่วงความสวยงาม
จัดระเบียบ
กำลังจัดระเบียบรถอยู่นะคะทุกคนเพื่อที่จะแชะภาพ อันนี้จะมีทั้ง สามหกแปด จี
สามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์ อี สามหกแปด เค ที่เป็นตัวใหม่ มีตัวไหนอีกมีแค่นี้ใช่ไหม
มีสามห้าศูนย์ดีด้วย
ใช่ไหม เห็นแวบๆอยู่
แบบ
เออ มีมีมีทุกรุ่นเลยนะคะทุกคน
ตัวเล็ก
เดี๋ยวรอพี่ๆเขาจอดเสร็จก่อน เดี๋ยวปูจะถ่ายให้ดู เพราะว่าดูตอนนี้ก็คือสวยจริงนะ หันหน้าสู้กันเวอร์ น้องมั่งมีของคุณอยู่ไหนคะ
นู่นยังยังไม่รู้ว่าจะต้องจอดตรงไหนไง
ว้าว สองคันนี้ก็คือโดนลุมเวอร์
แปลก
<laughs> นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะคะทุกคน ระหว่างรอ แล้วก็มีหมูสะเต๊ะรองท้องไปก่อนนะคะทุกคน ไอ กิน กินก่อนนะ เออ ตอนนี้คนก็ทยอยมากันเรื่อยๆนะคะทุกคน คนที่เขาจะมา meeting ตอนเย็นนะเนาะ เริ่มทยอยเข้ามาในงานแล้ว ตอนนี้รถเยอะมาก อร่อย แทงพิ้ว อืม เติมพลังก่อน ทุกคน ตอนนี้ก็คือรถมาจอดเรียงกันหมดแล้วนะคะ แทบจะทุกคันแล้วมั้งถ้าไม่รวมคนที่กำลังมานะ ก็คือสวยมากทุกคนพอจอดรวมกันแล้วอะ
ก็ยังมาเรื่อย
มันสวยมากจริงอะ เออ ไม่ได้จอดเรียงรุ่นนะคะ ทุกคนจอดค่ะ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 รุ่นไปแล้วมันดูสวย มันดู body เท่ากันหมดเลย ไม่มีแบบว่าไม่มีเล็กมีใหญ่อะเออ สูงแทบจะแบบว่าเป็นระดับไล่กันอย่างนี้เลย มันมันดูสวยอะ ปกติอะเห็นแต่รถตัวเองใช่ไหมเวลาไปไหนมาไหนอะแต่อันนี้ก็คือแบบว่าเออเห็นหลายคันแล้วมารวมกันมันสวยจริงๆทุกคนยอมรับเลย
ๆแล้วมีแต่ละคนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
ใช่ใช่แล้วรถของทุกคนอะรถเหมือนเจ้าของเอางี้ดีกว่าคำนี้ไม่เกินจริงรถใครรถใครก็เหมือนคนนั้น ตอนแรกคิดว่าอ่า body รถไม่เท่ากันคิดว่ามันจะสูงจะต่ำเวลามาจอดเรียงกันแล้วมันจะไม่ไม่มันจะโดดนะใช่ไหมอันนี้ไม่เป็นลูกระนาดเลยทุกคนคือสวยมาก ฟ้าสวยมาก ตอนนี้กำลังจะถ่ายรูปแล้วนะคะทุกคน ทุกคนประจำที่ประจำรถตัวเองค่ะ เป็นนางสาวภาคแล้วรับบทเป็นนางสาวภาค ตอนนี้พี่จอนอยู่ในสนามอยู่ พี่จอนยังซิ่งในสนามอยู่นะคะทุกคน ถ่ายรูปรวมจ้า สวยมาก รถเราอยู่ตรงนี้พี่วอม
ขอเรียนเชิญที่รถหน่อยครับเรียนเชิญที่รถกันก่อนแล้ว
มืดแล้วเพิ่งมาเห็นอะลายเนี้ยสวยมากเลยอะสีขิงแต่ว่าทำลาย โบเข้าไปไม่ได้ เห็นไหม ซิป อืม ไม่ค่อยเห็นอะ รถพี่เหรอคะ อ๋อ นึกว่ารถพี่ สวยมาก บานปลายไรเดอร์นะคะทุกคน ลาย Top Secret สวยจริงอ่ะ เนี่ย สวยมาก
อุปกรณ์ที่จะอยู่ในมือ เอาออกเก็บให้หมดเก็บให้หมดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้สัญลักษณ์ของตัว Zontes พร้อมอย่าง กติกาของเราง่ายๆนะครับเราจะมี
ไปไปไป เอามาเดี๋ยวถือให้
เป่ายิงฉุบนะครับ มีค้อน กระดาษ กรรไกร นะครับนะทำสัญลักษณ์ให้ถูกด้วยนะครับ
ทำยังไง
สัญลักษณ์ให้ถูกด้วยนะ
ทำยังไงคะ
แซดไหมแซดไหม
เป็นตัว Z อ่ะใช่ครับเป็นตัว Z
เออแซดอยู่
เอาเฉพาะคนที่เล่นนะ ใครไม่เล่นนะครับ อาจจะไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับถ้าใครเล่นแล้วชนะ เราจะได้ของรางวัลนะครับ
ให้ชนะนะไม่ได้ของรางวัลไม่กลับนะ
พร้อมหรือยังพร้อมยังผมจะบอกว่า Zontes ยิงฉุบนะครับก็จะออกค้อนกระดาษกรรไกรแล้วแต่เราเลยใครที่ชนะผมอยู่ต่อใครที่เสมอหรือแพ้ตกรอบพร้อม Zontes ยิงฉุบ เสมอ ตกรอบตกรอบเอาเฉพาะ
ตกแล้วเหรอคะ
ค้อนอย่างเดียวค้อนเข้ามา
บอกว่าให้หนูไปออกค้อน
ค้อนเข้ามา ค้อนเข้ามา เชิญอยู่ อ่าอ่า ซอนเทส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 ต่อเร็วซอนเทสต่อซอนเทสยิงฉุบ พอพอสิแพ้ตกรอบตกรอบเหลือสามคนเหลือสามคนสามคน สอนเทสเป็นตัว ซอนเทสยิงจุบ อ่ามาสอง อ้าวเร็วซอนเทสซอนเทสเร็ว ซอนเทสยิงจุบ
เธอติดเฉยเลยเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน
เมื่อกี้โทรติดไปสองรอบแล้ว ตัวเองไปกดตัดตัดสายเองนึกว่ามันไม่ติด
อ๋อเหรอ
เอา เอา
โอ้โห
เอา
โอเคทุกคนกิจกรรมวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา ทุ่มสี่สิบนะคะ ทุกคนโบก็จะขอตัวกลับบ้านแล้ว สนุกมากเลยอ่ะ เอาจริงๆนะ ครั้งนี้ถือว่าลงทะเบียนไม่ทันแต่ว่าก็ยังได้มาร่วมเอ่อช่วง meeting อยู่ก็ก็
ใช่ meeting ใช่
ก็แบบ ได้ของรางวัลอะเออ <laughs> ได้ของรางวัลได้หมวกอีกแล้ว
แล้วก็
เป็นหมวกของไรเดอร์แปดเก้านะคะทุกคนสวยมาก
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันโบจะพาทุกคนไปกิจกรรมแบบนี้อีกที่ไหนก็ฝากติดตามด้วย
หวังว่าจะได้ร่วมกิจกรรมแบบนี้อีก
ใช่ๆจะพยายามลงทะเบียนให้ทันนะคะทุกคนเพราะว่ามีอีกหลายคนที่โบอยากเจอมากๆเลย แต่ว่ารอบเนี้ยเหมือนเขาจะไปเอ่อ
งานอีกงานหนึ่ง
ไปอีกงานหนึ่งก็เลยไม่ได้เจออีกหลายๆคน แต่ว่าวันนี้ได้เจอพี่จอนก็ happy แหละได้ถ่ายรูปแล้วนะคะทุกคน โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย